ออโต้ ยกขึ้นมาครับใส่คารับสองครับทุกคน เอาครับสี่ต่อสองครับทีมอาร์ตพิจิตรขึ้นนำมาครับ ครับรอบรองชนะเลิศแล้วครับ ขอบคุณครับคุณสมาร์ทเมืองลิงครับแชร์ให้แล้วครับ ครับดูจากไฟตรงนี้ฮะเราต้องพรุ่งนี้ต้องปรับปรุงนิดนึงครับหัวสนามทางด้านนี้ครับ ยังมืดไปหน่อยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอัดไฟเพิ่มครับนะครับ ครับวันนี้ก็ถือว่ามันเป็นการเทสระบบนะครับ ของจริงพรุ่งนี้ครับนะครับ ครับเทสระบบถ่ายทอดสดไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายน้องๆไปด้วยครับ เอาครับน้องนัทก็ขึ้นดีครับ เดี๋ยวมาดูตัวตึงสมุทรสาครครับคนนี้ครับ ออโต้ ยกขึ้นมาครับใส่คารับสองครับทุกคน นี่ครับใส่คารับสองเลยน้องนัทขึ้นมาลูกนี้เป็นยังไงครับไม่ขึ้นแล้วฮะ น้องภูขอตีก่อนครับ ยกขึ้นมาตีติดคืนครับทุกคนเอาเลยฮะโอ้โห ของภูครับศรัทธาสมุทรครับใส่สกรูแบ็กถอยหลังเลยมาดูออโต้ลูกนี้ยกขึ้นมาครับเคลียร์แต่เปลี่ยนครับโอ้โห น้องภูยิ้มเลยโอ้ตีอย่างนี้แล้วผมจะสวนยังไงฮะ ส่งน้องนัดขึ้นมาวางก่อนครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ จะขึ้นคุมโซนอีกหนึ่งใบ ยกขึ้น มาลูกนี้เปลี่ยนครับเอาครับน้องนัดขึ้นมาเปลี่ยนจนได้ครับ ตีเปลี่ยนครับลูกนี้ครับ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับลูกนี้ครับ ยกขึ้นมาใส่คารับสองเลยครับโอ้โห ออโต้ครับ ขาสองใบเลยครับรางนี้ครับ น้องภูทำไงครับจะตีตัดแต้มเลยหรือว่าจะขึ้นครับ สวนทันทีครับเอาครับเหลือหนึ่งครับ เริ่มแรกกันแล้วฮะไม่ยอมกันเลยครับเยาวชนนี่ฮะ สิ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับรอบรองชนะเลิศ นะครับผมไม่ไลฟ์สดมาหลายๆที่นะครับจะไม่ค่อยมีรอบรองรอบชิง แปลกไหม แต่วันนี้ พี่การสู้เต็มที่ครับนะครับ เด็กแค่ไหนพี่การก็จะถ่ายครับนะครับเยาวชนมีให้เราดูแน่นอนครับสิ่งที่การันตีพวกเราครับสำหรับการแข่งเยาวชน เราได้ดู จนจบนะครับว่าใครจะคว้าแชมป์นะครับ นะครับคุ้มค่าครับ ออกัส ยกขึ้นมาลูกนี้เก็บสองแต้มโอ้โหออกัสนี่ก็เหลือเกินครับ ลูกวางนี่ฮะ คู่นี้ครับบอกเลยฮะ จับตาดูดีๆครับทุกคนอาร์ตพิจิตรนี่คว้าตัวมานี่ ออกัสยกขึ้นมาลูกนี้ครับได้ไปสองคะแนนครับเป็นหกต่อสองครับ